ฟังธรรมหลักธรรมไปปฏิบัติ หลักธรรมข้อธรรมในเรื่องศาสนา แล้วเป็นเรื่องศาสนาเป็นคุณพระรัตนตรัย นั้นหลักศาสนาหลักคุณพระรัตนตรัยหลักข้อธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราน้อมนำมาปฏิบัติตาม เมื่อเราปฏิบัติตามตามสมมุติแล้วสมมุติก็คือทานศีลเมื่อเราปฏิบัติตามสภาวะธรรมปรมัตถ์แล้วคือภาวนาสติสมาธิปัญญา เมื่อเราภาวนาแล้วตัวสมถะแล้วก็ตัววิปัสสนาเนี่ยตัวสติสัมปชัญญะเนี่ยเทียบตัวศีลสิกขาสมาธิขาปัญญาติขาจิตตสิกขาเนี่ย ตัวธรรมะตัวนี้เรียกตัวปัญญา ตัวปัญญาสมาธิ ตัวศีลสมาธิปัญญาตัวนี้แหละเป็นตัวธรรมมรรค เมื่อเราเอาใจเราเอาศรัทธาเรามาเริ่มใส่ในธรรมมรรคแล้วใช้สมมุติเป็นทานส่งเสริมธรรมมรรคทานคือกรรมดีกายกรรมดีวจีกรรมดีมโนกรรมดีทานคือทำดีเมื่อทำดีเป็นพื้นฐานนี้แล้วแล้วเอาศรัทธาปัญญาเราเป็นเรียนรู้ธรรมชาติของสติมรรคหรือปัญญามรรคที่เป็นตัวสติสัมปชัญญะ หลักสติสัมปชัญญะเป็นหลักสมถะและวิปัสสนาคือเป็นหลักสงบและรู้รู้ที่สงบรู้ที่สงบรู้แล้วไปสู่ความสะอาดความว่างที่เป็นกุศลจิตที่เป็นตัวศีลสิกขาทุกกุศลจิต เมื่อเราได้เข้าถึงการเรียนรู้ธรรมชาติปรมัตถธรรมนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้วัดมาเป็นข้อปฏิบัติ ทานวัตรศีลวัตรภาวนาวัตรข้อปฏิบัติ ทานวัตรศีลวัตรภาวนาวัตรที่นำไปข้อปฏิบัติเนี่ยเราปฏิบัติเนี่ยหมายถึงว่าเอามาขัดเกลาจิตใจเรา เรามีสติมีปัญญาไปสอนเรา ตรงนี้เป็นเหตุเป็นผลของชีวิตต่อไป งั้นธรรมะเมื่อเราใช้แล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการสอนตนเตือนตนบอกตนให้รู้อะไรดีอะไรชั่วอะไรผิดอะไรถูก ถ้าคนนี้สอนตัวเองได้รู้ถึงการสอนอย่างลึกซึ้งได้ สอนความลึกซึ้งคือสอนใจที่มันชั่วให้ดีให้ได้ใจที่หยิ่งจองหองให้มันเลิกให้ได้ใจที่ยโสโอหังที่ที่มันมีในนิสัยเราเลิกให้ได้ไอ้นี่ก็ฝึกเอาชนะตัวเองในคำสอน ถ้าเราเคารพในธรรมะเราก็จะยินดีในธรรมะที่ท่านสอนพระคือปัญญาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือปัญญาญาณญาณคือตัวรู้ที่เป็นศีลสมาธิปัญญาเป็นจิตติขาเป็นธรรมะหนึ่งจิตหนึ่ง ธรรมะตัวนี้เมื่อเราเคารพแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจสอนใจเรา คนไหนสอนตัวเองได้เช่นเรื่องทุกข์ เราสอนเราให้เราอย่าอย่าทำให้เกิดทุกข์ อย่าทำให้เกิดความทุกข์ มันก็เป็นเหตุเป็นผลของชีวิต ที่เกี่ยวกับการการสอนตัวเอง เมื่อเราสอนตัวเองได้ทำให้เราเนี่ยไม่ก่อทุกข์ไม่เพิ่มทุกข์ลดทุกข์ลงแล้วก็ทั้งความดี ดีมันคู่กับชั่วสุขคู่กับทุกข์ถ้าเราสอนให้เราดีให้มันหลุดพ้นทุกข์อีกไม่ใช่ติดทุกข์ นั้นสอนเรื่องดีเรื่องทุกข์ดีที่มันไม่ทุกข์นี่เป็นคำสอนที่เป็นตัวปัญญาของธรรม เมื่อธรรมะปรากฏที่ตัวเราแล้วเราก็มองปัญญาคือธรรมะนั้นไปเราจะรู้จักสอนตัวเองไปเรื่อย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  สอนเราเป็นคนดีทำใจให้ดีงามทำใจเหมือนใจสะอาดสงบบริสุทธิ์ทำตัวเราเป็นคนดีเมื่อคนมีศีลสมาธิปัญญาทำให้เราดีทำให้เรายึดมั่นถือมั่น มันคือการสอนให้เราเป็นคนดีโดยธรรมชาติของการใช้ธรรมะ นั้นเวลาเรียนรู้หลักธรรมหรือธรรมะเนี่ยอย่าไปรู้แบบสร้างตัวตนอวดตัวตนหลงตัวตน ใหม่ๆเราต้องเคารพธรรมะเหมือนเรายึดตัวตนแต่ไม่ใช่เรายึดธรรมะไว้เฉยๆนำมาเป็นข้อปฏิบัติ เมื่อเรายึดธรรมะเป็นข้อปฏิบัติแล้วทานมัยศีลมัยเราต้องยึดเป็นข้อปฏิบัติเป็นพุทธบูชาเป็นเรื่องหมายการบอกว่าเรารักดีศรัทธาปัญญาเรากรรมเราเป็นจิตจิตเราเป็นกุศลเราพอถึงจิตตติขาแล้วก็ยึดอีกยึดสมถะและวิปัสสนาพอยึดถึงที่สุดแล้วให้เลิกยึดหรือจะสอนตัวเองให้ถูกให้ได้ ธรรมะที่สุดสูงที่สุดคือธรรมะที่เรารู้ว่าคือสิ่งที่สอนเรา เหมือนตนเตือนตน ถ้าเราถึงธรรมะที่สูงสุดแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับเราเตือนตน เรามีสติปาสมาธิปัญญาหรือมันมีพุทธเจ้ามาสอนเรามันมีพระธรรมเจ้ามาสอนเรามันมีพระเยซูคริสต์เจ้ามาสอนเรามันมีเทพเทวามาขออนุโมทนาคำสอนพุทธเจ้ากับเรามาทำให้จิตใจเราตื่นรู้ถึงคุณของธรรมที่ท่านสอนเรา ท่านสอนเราเราเข้าใจเพราะมันการสอนตนที่ตนสติสมาธิปัญญาธรรมะเป็นจิตเราก็จิตใจเราเป็นตัวจิตใจอยู่แล้วเรารู้สึกอยู่แล้วเมื่อเรารู้สึกในกิเลสมันครอบงำในจิตใจเราเราใช้ศรัทธาปัญญาเราครบในธรรมะตัวคำสอนนี้เราจะรู้สึกเหมือนจิตใจละอยากจะห่างชั่วไม่เอาแล้วนิสัยชั่วๆนิสัยชั่วคือนิสัยจริงจองหองเขาเรียกมนทินสิบหกนะอวิชชาปิสมโลภะเอาทิฏฐิตัณหามานะอคติอิจฉา ลิษยามารยาหัวดื้อหัวรั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นเหตุที่เกิดทำให้คนเราขาดศีลธรรม มันทำให้เราอยู่ด้วยกันยากมันทำให้เห็นแก่ตัวและเป็นทุกข์ หลักคำสอนของธรรมะเนี่ยมันจะสอนตัวเองให้พ้นความเศร้าหมองในจิต มันจะสอนให้เราหลุดพ้นความทุกข์ความเดือดร้อนในการกระทำ มันเป็นการสอนตนทั้งหมดเลย ธรรมะที่เป็นหลักธรรมที่แท้จริงเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เราสอนตัวเราได้ ถ้าคนไหนมีปัญญาสอนตัวเองได้ลองสอนดู อย่าสร้างทุกข์นะ นี่มันทุกข์แล้วนะหยุดทุกข์ นี่มันไม่มีอะไรดีเลยนะเอาดีมาให้บ้าง อะไรดีก็ทำไปเถอะอะไรทุกข์ก็ลดลงอะไรไม่ดีก็หยุดเสีย อะไรดีไม่ดีก็อะไรคิดเอาที่ตัวเราเท่านั้นแหละ หลักธรรมคำสอนเนี่ยเป็นศาสตร์สัจธรรม เมื่อคนไหนเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วคนนั้นต้องเข้าใจสอนตน ถ้าสอนตัวเองไม่ได้เอาแต่ดื้อตะลานแต่คนนี้ขาดธรรมะ เรียกว่าเรามีปัญญาญาณไม่พอ เรามีปัญญาญาณจะเข้าใจสิ่งที่มันเป็นความจริงคือความผิดความชั่วในตัวเราเราไม่มีปัญญาพอที่จะรู้จักมันเรียกเราไม่สามารถหยั่งลงในการรู้ทิฏฐิตนมานะตน เมื่อเราไม่รู้จักทิฏฐิมานะตนเราจึงไม่สามารถจะถอนอุปาทานในตนของทิฏฐิมานะได้เราจึงหลงตัวตนจนการผิดแล้วเราดีเพราะเรามีเราเป็นแล้วก็ใช้อารมณ์ตัวตนว่ารู้ธรรมะว่าตัวเองมีธรรมะและถาทิฏฐิมานะก็เยอะทุกข์ก็เยอะไอ้ธรรมะแบบนี้เหมือนมันฟาดฟันชาวบ้าน มันมันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน มันไม่เป็นคุณแก่โลกมนุษย์ไม่เป็นคุณแก่ตัวเองเลย ธรรมะถ้ามีจริงๆมันจะเป็นคุณมันไม่ทำเป็นธรรมะฟาดฟันหรือไม่ธรรมะปั้นแต่งปรุงแต่งให้ทงให้สัตว์โลกหลงกลหลงมัญญาและไปหลงทางธรรมะเป็นธรรมคุณสอนเรารู้จักทำอย่างไรให้เพื่อนมนุษย์ทั้งสัตว์ทั้งหลายเนี่ยได้พึ่งได้อานิสงส์ได้บุญจากที่เรา ฝึกตนดีแล้วเราฝึกตนดีแล้วเราอยากให้เขารู้จักกับฝึกตนก็ใช้อย่างไรอย่างไรฝึกแล้วสอนตนเราจะสอนเราได้อย่างไรมันก็มีเหตุมีผลในหลักธรรมในพุทธศาสนาทั้งหมดเองโดยธรรมชาติเขานี่แหละศาสตร์สัจธรรมเนี่ยตรงเนี้ยเป็นธรรมะปรมัตถ์ เราพูดถึงสติกับสัมปชัญญะที่เป็นตัวสมถะ เมื่อสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วธรรมะนี้จะเป็นสภาวธรรมปรมัตถ์มันเป็นธรรมชาติให้เราเราเห็นว่าตัวนี้เป็นตัวรู้ เราก็ศรัทธาเราเคารพตัวตัวรู้นี้ไว้ สติสมาธิเป็นฌานเป็นตัวรู้ที่สงบเป็นกุศลจิตเรารู้แล้วสติสมาธิที่เป็นตัวอรูปฌานเป็นมหากุศลจิตเราก็รู้สติสมาธิเป็นตัวญาณเป็นตัวพุทธธรรมเราก็เห็นพอเราเคารพธรรมสามนี่แล้วหลักธรรมสมปรมัตถธรรมเนี่ยนะตัวสมถะและวิปัสสนาเนี่ยจิตเราเนี่ยมันจะเข้าใจเอาจิตตัวเองเนี่ยสอนตัวเองให้รู้จักธรรม ธรรมะเนี่ยคือการทำใจ ธรรมะคือการทำใจให้งามทำใจให้สะอาดทำใจบริสุทธิ์ทำใจเป็นคุณทำใจมีคุณค่า ธรรมะมันไม่ไม่เกี่ยวแล้วนะมันเกี่ยวกับเราเข้าใจธรรมะแล้วต่อไปเนี่ยก็เอาธรรมะไว้ที่ใจสอนใจตนเองด้วยตัวเอง ทำยังไงหนอใจจะไม่ชั่วก็ใช้ธรรมะ ศรัทธาเราในธรรมะ ปัญญาเราในธรรมะทิฏฐิเราอยู่ในธรรมะเราเป็นทาสพระธรรมเลย รู้แล้วดีนะเอาละ รู้แล้วถือดีอดดีไม่ต้องมาไม่ต้องมาเอารู้แล้วมันเป็นคุณเข้าใจการไม่ไม่ก่อเหตุแห่งทุกข์ รู้แล้วรู้สึกว่าเออมันดีมันเป็นคุณไม่มีเหตุแห่งทุกข์และเป็นผู้ประกอบทุกข์เป็นการหลุดพ้นทุกข์แล้วนี่แหละคือคำสอนที่ถูกต้องแล้ว เราสอนตัวเองนะถูกต้องแล้วเราเห็นปัญญาเห็นธรรมะถูกต้องเราจึงเข้าใจการสอนตัวเองอย่างถูกต้องนั้นเมื่อเรายังไม่เห็นธรรมะเราจึงสอนตัวเองอย่างผิดๆให้หลงโน่นยึดนี่อ้างนู่นอ้างนี่อวดนู่นอวดนี่กลายเป็นธรรมมารยาโรคมารยา กลายเป็นธรรมะมันไม่มีจริงแล้วมันเป็นธรรมเมาธรรมโมไป เอาเรื่องกินเดินนอนนั่งเอาเรื่องบิณฑบาตกวาดวัดเอาเรื่องกิจวัตรของพระมาเป็นธรรมะหมด ธรรมะเข้าอยู่ไปสอนใจคน ไม่ใช่เรื่องของไม่ใช่เรื่องกินเดินนอนนั่งคน งั้นแบบนี้เศรษฐีเนี่ย ที่เขาทำมาหากินจะเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ย เขาก็มีธรรมะดิแล้วถามตรงๆอ่ะเศรษฐีเป็นที่รักคนทุกคนไหมเศรษฐีอคติไหมเศรษฐีเห็นแก่ตัวไหมเศรษฐีมีมีอัตตาตัวตนอยากมีอยากเป็นไปเรื่อยไหม เขามองแล้วเศรษฐีนี่สอนตัวเองถูกก็สอนตัวเองผิดสอนให้ตัวเองเป็นคนมีแต่ใจร้ายใจดำใจชั่วใจเป็นไม่ดีอ่ะใจผิดอ่ะ ใจมันหลงมีหลงมีหลงมีจนอีโก้อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นจนอยากมีเกียรติมีหน้ามีตามีเชิดชูสังคมให้เยินยอยกย่องถามมาเป็นคุณธรรมของเศรษฐีหรือกิเลสของเศรษฐีล่ะ คุณก็มองศาสตร์ตรงนี้ไปที่ใจของคนที่มีเราไม่ดูถูกกันมีเขาแต่เรามองธรรมะเนี่ยมีเนี่ยมันต้องมีดีที่ใจใจงามใจบริสุทธิ์ใจไม่ก่อเหตุก่อก่อก่อเหตุแห่งทุกข์ใจมีคุณธรรมมีก็แบ่งมีก็เมตตามีก็สงเคราะห์ช่วยเหลือสัตว์โลกเหมือนไม่มีแล้วมนาถบิณฑิกะเศรษฐีแล้วไม่มีแล้วมีอยู่แต่มันไม่มีแล้วแต่มีความบริสุทธิ์ใจน่ะมีอยู่ไอ้สิ่งอื่นนั้นน่ะไม่สำคัญหรอกแต่มันก็มีด้วยใจที่บริสุทธิ์นี่เอง ถ้าใจบริสุทธิ์มันเป็นเจ้าของสมบัติล่ะเศรษฐีมีใจบริสุทธิ์เป็นเจ้าของล่ะเหมือนเศรษฐีพระไหม มันก็เป็นนางวิสาขาสิ ก็ไปเป็นอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเด้เป็นผู้มีคุณธรรมในใจที่ดีมากที่ดีงามเลยเนี่ยศาสตร์เหล่านี้เขาเอาตัวหลักละครมาเล่นมาสอนว่าในธรรมชาติปรมัตถธรรมในพุทธบัญญัติมีเนี่ย เหมือนกันพระเนี่ยเราจะมาวัดดีพระที่ศีลที่พจน์ที่ธรรมะมันไม่ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเราวัดแบบนี้จะเป็นอารูปราคะธรรมชาติของการวัดเศรษฐีแบบนั้นไม่ดูคุณค่าชีวิตที่แท้จริงก็เป็นอรูปราคะมาทำให้ใจคนมืดบอดไม่เข้าใจตัวเอง หลักธรรมเนี่ยพูดไปไปมันข้อของลึกซึ้ง นั้นตัวสติตัวสัมปชัญญะรู้สึกเนี่ยเมื่อเรามันไปเรียนรู้ถึงสติโพชฌงค์แล้วเนี่ยสตินี่จะเป็นสัพพธรรมธาตุรู้เป็นสุญญตาธรรมะตัวนี้บริสุทธิ์มาก ธรรมะที่บริสุทธิ์เนี่ยเมื่อเราเข้าถึงได้มันก็คือปัญญาด้วยมันคือสมาธิด้วยคือกุศลจิตด้วยแล้วก็จิตเราเรียนรู้ธรรมะตรงเนี้ยทำจิตเราให้ขาวรอบเหมือนธรรมะ ทำจิตให้บริสุทธิ์เหมือนธรรมะทำจิตเราให้ดีมันธรรมะธรรมะคือจิตจิตคือธรรมะมันเป็นเหตุผลของทิฏฐิตันทิฏฐิมนะเราเท่านั้น ไอ้ธรรมะตรงเนี้ยมันยากสอนยากงั้นละถ้าเราเข้าใจธรรมะจริงเนี่ย จงทำจิตใจเราให้พ้นทุกข์ซะ หยุดหลงหยุดโลภหยุดโกรธหยุดเกลียดหยุดอคติหยุดถือดีอวดดีนะนี่แหละคือการฝึกธรรมะแล้ว หยุดชั่วหยุดยึดมั่นหยุดบ้าธรรมะได้แล้วหยุดทั้งหมดเลยแต่แล้วแต่ใจเรารู้ว่าเราควรทำตัวเองอย่างไรเราเป็นควรเป็นคนอย่างไรเราควรทำตัวแล้วเป็นคนอย่างไรทำอย่างไรให้สัตว์โลกได้พึ่งทำให้สัตว์โลกมีสุขเราควรเข้าใจธรรมะในหน้าที่ของตัวเอง ธรรมะมันจะเป็นธรรมชาติหน้าที่ของมนุษย์เราที่ต้องทำให้มนุษย์อยู่เป็นสุขธรรมะคือหน้าที่ต้องขัดเกลาจิตใจเจ้าของไม่ใช่หน้าที่จะไปอวดนู่นอวดนี่หาเรื่องนู่นหาเรื่องนี่ไม่ใช่หน้าที่อย่างนั้น ธรรมะคนมีธรรมะก็คือทำหน้าที่ของเราให้ดีทำหน้าที่พ่อที่ดีแม่ที่ดีสามีที่ดีภรรยาที่ดีลูกที่ดีพี่ที่ดีน้องที่ดีเพื่อนที่ดีสัตว์ที่ดี ทำหน้าที่ที่ดีนี้ให้ได้เถอะธรรมะมันก็ทำหน้าที่อยู่แล้วธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือการทำใจเราช่วยเหลือโลกให้พ้นจากกองทุกข์ไม่ใช่หน้าที่ไปทำให้กองทุกข์ไปที่หน้าที่ไปเพิ่มทุกข์เพิ่มปัญหาเพิ่มภาระเพิ่มบาปเพิ่มกรรมให้แก่คนเขาไอ้นี่มันเป็นกิเลสตัณหาเราไม่ใช่คนมีธรรมะ คนมีธรรมะจะต้องรู้ว่าไอ้ธรรมะนั่นคืออะไรธรรมะคือพระธรรมคือทานและศีลธรรมะคือกุศลจิตสังขารธรรมมันเป็นธรรมะเป็นธรรมะมรรค เมื่อธรรมะเป็นมรรคแล้วเนี่ยเราควรรู้ว่ามรรคเนี่ยมันเรื่องของจิตมรรคจิตก็คือการทำจิตเราเนี่ยให้เดินตามพระธรรมไปจิตเราก็จะใสงามสะอาดบริสุทธิ์ไม่ต้องมีอัตตาตัวตนเป็นธรรมชาติเป็นพุทธบูชานิพพานไปเลยในหลักของสัจธรรมเขา พูดธรรมะมรรคให้ฟังแล้วการใช้ธรรมะมรรคที่เป็นตัวปัญญาวิมุตติเนี่ยเพื่อให้เราเกิดสมาธิฐิแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องไปเรียนรู้ธรรมะแล้วคนที่สอนตัวเองได้คนนั้นนะเขาเข้าใจธรรมะ สอนตัวเราให้ทำหน้าที่ ที่เป็นหน้าที่ของผู้ประเสริฐ คุณต้องทำหน้าที่ที่ประเสริฐมันทำหน้าที่แทนพ่อแทนแม่ที่ประเสริฐ มันทำหน้าที่กษัตริย์ตาธิราชที่หาแผ่นดินให้สัตว์ทั้งโลกทั้งหลายได้อาศัยเนี่ยเป็นผู้ประเสริฐ ทำหน้าที่แทนพระศาสดาที่เป็นหน้าที่อันประเสริฐหน้าที่ที่มันมีของมันอยู่ที่ประเสริฐประเสริฐเป็นหน้าที่ของคนทำดีเป็นคุณไว้พ่อแม่ทำดีเป็นคุณไว้พระกษัตริย์พัฒราชาทำดีเป็นคุณไว้พระศาสดาก็ทำนี่ทำดีเป็นคุณไว้นั้นเราเข้าใจศาสตร์ของทำดีหน้าที่ที่ต้องเป็นคุณไว้ในโลกนี้เท่านี้พอแล้ว นี่คือการปฏิบัติธรรมสอนตัวเองให้มันเข้าใจง่ายๆไม่ใช่หน้าที่จะไปยึดมั่นถือมั่นถือดีอวดดี สังคมพิธีประเพณีเนี่ยบางครั้งศึกษาธรรมะมากทุกวันเนี่ย เราเนี่ยยิ่งรู้ธรรมะมากยิ่งพูดธรรมะมากมันยิ่งชั่ว คนยิ่งพูดธรรมะมากๆรู้ธรรมะมากๆไปหาเรื่องชาวบ้านเขารู้ธรรมะแบบนั้นเนี่ยชั่วเลย งั้นขอให้รู้ธรรมะเป็นหน้าที่ อย่าไปรู้ธรรมะตัดกิเลสฆ่าฆ่าฆ่ากิเลสไปนิพพานแล้วหน้าที่ก็หลงตัวตนอวดตัวตน มันนี่ไม่ได้สอนตัวเอง ศาสนามันไม่มีหรอก ศาสนามันมีเอาไว้สอนคน คนไปหลงศาสนาแล้วหน้าที่ของคนล่ะ คนมันจะสอนในหน้าที่มันที่มันเป็นคนดีพระดีโยมดีฆราวาสดีนักบวชดีใครก็ดีเท่านั้นน่ะแล้วหน้าที่มันอยู่ตรงไหนอ่ะ หน้าที่ต้องถือดีอวดดีอ้างพระธรรมอ้างตำราอ้างพุทธเจ้า ไม่ใช่หน้าที่ต้องอ้างหรอกเพราะเราเรียนรู้ธรรมะเพื่อรู้จักคำว่าหน้าที่ของตนเอง รู้จักหน้าที่ของตนเองให้มันรู้จักใจตัวเองที่เป็นหน้าที่หน้าที่เรากตัญญูหน้าที่เราทดแทนคุณหน้าที่เราเมตตาหน้าที่เรากรุณาหน้าที่เรามุทิตาหน้าที่เราอุเบกขาหน้าที่เราคือกรรมเป็นกุศลหน้าที่เราคือคุณธรรมของใจมันมีหน้าที่ที่ต้องเสริมทำให้แก่ชีวิตไปละวันละวันละวันไม่ชั่วเลยไม่ใช่มีหน้าที่ต้องยึดนั่นหลงนี่รูปรสกลิ่นเสียงลาภยศสรรเสริญอ่าตัวกูของกูอยากมีอยากเป็นเดือดร้อนชาวบ้านกูยังทำหน้าที่บ้าๆอย่างนี้ไอ้นี่มันมีธรรมะแล้วล่ะ คนมีธรรมะจริงเขาต้องรู้ตัวเขาเองแล้วก็ทำหน้าที่ให้ถูกต้องตลอดเวลา อยู่กับใครเนี่ยไม่ไม่ต้องสร้างทุกข์ร้อนให้ใครคนที่รู้จักธรรมะจริงแล้วเนี่ยเขามีใจเป็นธรรมะเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนเขาไม่สร้างทุกข์เดือดร้อนให้ใครหรอกเขาไม่ทำหรอกทำไมล่ะเพราะธรรมะมันดีเราก็ต้องดีพุทธเจ้าดีพระธรรมดีพระธรรมที่สอนพระสงฆ์พระสงฆ์ดีรัตนะดีคุณอันประเสริฐมันมีแล้วจากศาสนานั้นเราเข้าใจศาสนาจริงแล้วก็ทำใจให้มีหน้าที่ที่บริสุทธิ์กับโลกมนุษย์กับเพื่อนมนุษย์ในหน้าที่เราเป็นฆราวาสก็ตามเป็นนักบวชก็ตามเป็นอะไรก็ตามแล้วก็ทำหน้าที่ของหน้าที่เราให้ดีไอการเป็นของเรามาจากกรรมของเราเราจะเป็นพระเป็นโยมเป็นนายเป็นบ่าวเป็นข้าเป็นขอทานหรือจะเป็นอะไรก็ช่างกรรมของเราแต่เราทำหน้าที่ดีของเราไว้ก่อนเกิดมาชาตินี้จะต่ำยังไงขอให้หน้าที่มันสูง ถ้าหน้าที่สูงทุกอย่างมันก็จะสูงไปตามหน้าที่ หน้าที่นี่จึงเป็นหลักธรรมที่เราควรเข้าใจมันเออธรรมะมันเป็นหน้าที่หน้าที่ของพระพุทธเจ้าเกิดมาก็ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้โลกได้พึ่งอย่างนี้อย่างนี้ทั้งทางโลกทางธรรมทั้งทางกายทางจิตเกิดสันติสุขกับหมู่สัตว์ทั้งหลายเป็นหน้าที่ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้อย่างนี้ หน้าที่มันมีอยู่แล้วทำไปในหน้าที่ถ้าเราเข้าใจศาสตร์ของธรรมะคือหน้าที่ในสิ่งที่เราต้องทำให้มันถูกต้องเราเข้าใจจริงๆนะจิตเราจะขาวรอบเลย จิตใจเราจะไม่ชั่วร้ายอีกเลยรับรองได้เลยไม่มีหรอกเพราะเราสอนตัวแล้ว จงมีหน้าที่ที่ดีที่สุดวันวันหนึ่งทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ลดทุกข์อย่าสร้างทุกข์ลดกิเลสลดตัณหาลดมานะทิฏฐิให้จิตเราผ่องแผ้วอยู่ในหน้าที่ที่เป็นคุณไม่ต้องอคติอิจฉาไม่ต้องถือดีอวดดีไม่ต้องไปมองใครในแง่ร้ายไม่ต้องมองโลกใดในแง่ร้ายเราไม่ต้องการร้ายเพราะเราต้องการทำหน้าที่ที่ดีถึงโลกมันจะไม่ดียังไงเราก็ดีของเราไปก่อน โลกมันจะมีปัญหายังไงก็ช่างมันเราเอาดีของเราไปก่อน ดีเราเนี่ยมันมาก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 มันจะแก้ปัญหาโลกบ้าได้โลกนี่มันบ้ามีแต่คนบ้า บ้าโลกบ้าธรรมบ้าพระเจ้าถือดีอวดตนโลกมันวุ่นวายเราจับหลักของธรรมะตัวสติปัญญาญาณธาตุรู้ได้ดีแล้วสอนใจให้เข้าใจว่าต้องทำใจให้ดี ทำใจให้รู้จักใจที่มันไม่ชั่วไม่เลวไม่ร้ายไม่เหี้ยไม่ต้องไปทำให้อะไรมีคือเราไม่ต้องไปมีอะไรอีกแล้วไม่ต้องไปมีพูดเรื่องเมียเรื่องผัวเรื่องลูกเรื่องเต้าเรารู้ว่ามีหน้าที่ปฏิบัติธรรมคือทำให้ใจเราดีไม่ให้โลกมันเดือดร้อนเพราะเราเราจึงไม่ต้องไปบ้ารูปรสกลิ่นเสียงไม่ต้องไปบ้าลาภยศสรรเสริญไม่ต้องบ้าผิดบ้าถูกไม่ต้องบ้ารักบ้าชังเราทำหน้าที่ให้มันถูกดีแล้วมันก็บริสุทธิ์ของมันไปเอง ในธรรมะวันนี้ก็ลองเอาหน้าที่ของตัวเองมาลองปฏิบัติดูเรื่องจิตใจเจ้าของ ทำหน้าที่ได้มากเท่าไรบุคคลนั้นชื่อเป็นอริยชน อริยเจ้าอรหันต์พระอรหันต์คือคนที่ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดนะ ไม่ใช่อรหันต์มาอดกระดูกขี้เยี่ยวอดพจน์วัดอดฌานอดวิมุตติมันไม่ใช่หน้าที่นั้น ถ้าหลักธรรมจริงๆแล้วแล้วก็ต้องสอนตัวให้มีใจบริสุทธิ์ต้องสอนใจเราได้ธรรมะได้ธรรมะที่เข้าใจว่าธรรมะที่บริสุทธิ์เป็นอย่างไรแล้วก็ทำใจไปทางนั้นเมื่อเราเข้าใจการทำใจทางนั้นแล้วใจก็สอนใจตัวเองเอาให้ใจเรามันบริสุทธิ์ไปตามเส้นทางธรรมะนั้นมันจึงเป็นหน้าที่ของการแสดงธรรมในชีวิต มันเป็นหน้าที่ของการปฏิบัติธรรมในชีวิตมันจึงต้องมีธรรมประจำวันประจำใจตลอดเวลาไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นธรรมใดทั้งสิ้นแต่คุณต้องยึดมั่นถือมั่นในหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องคือสอนตัวเองอย่าชั่ว เราต้องเป็นคนสอนตัวเองไม่ให้ทำชั่วและเป็นคนชั่วเราต้องสอนให้ตัวเองรู้จักดีชั่วในตัวเองจนเข้าใจความดีที่แท้จริงของการไม่ชั่วแล้วนี่ศาสตร์ในสัจธรรมของกรรมเราเลยลองไปพิจารณานะพูดให้ฟังพิจารณาดูเอาในตัวเราสอนตัวเองเอาเนอะ ฟังฟังธรรมะแล้วไม่ใช่บ้าธรรมะเนอะ เอาธรรมะคือสติสมาธิปัญญาหลักมรรคหลักจิตตัวเนี้ยมาเป็นหลักเรียนรู้พอเรียนรู้แล้วทิฏฐิมันเข้าไปตั้งมั่นแล้วมันก็ลดทิฏฐิละทิฏฐิมาเรียนรู้ตัวเราเหมือนเรามีสติเมื่อเรามีสมาธิมีปัญญาคือมีจิตใจที่รู้จักสอนตัวเองให้บริสุทธิ์นั่นเองเอาละฝากเอาไว้ให้เราเข้าใจและไปเรียนรู้ทำหน้าที่นี้กันก่อนแล้วกัน